เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมความชิบหายของช่องนะครับของเรานะฮะก็เป็นอะไรที่ น่าหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็มา recheck กันนิดนึงนะครับผม การ recheck กันง่ายๆฮะเราช่องเราเป็นช่องอินดี้นะครับผมเราอาจจะไม่เหมือนกับช่องชาวบ้านเขานะครับผมในการที่ลบคลิปแล้วทำใหม่ฮะเราไม่ลบคลิปแล้วทำใหม่ครับผมเราอัดคลิปซ้ำไปเลยนะ สำหรับใครนะผมที่มีปัญหานะครับผมในส่วนของอ่า ดูคลิปสามคลิปแรกนะครับผม เข้ามาดูวันนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับผม ขออภัยด้วยครับผม ไม่ได้ recheck เสียงนะครับผมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยโอเคครับเรามาเล่นกันนิดนึงนะฮะแบบ speed นะครับผม High Definition นะครับผมอย่างรวดเร็วนะฮะโดยการคูณสองนะครับผม ในส่วนของคลิปนี้นะผมที่ผมได้พูดคุยนะครับผมก็คือตัวไอตัว เอส เอ ที นะครับผมหรือ Sex to Earn นะครับผมเอาจริงๆนะ มองว่าเป็น scam นะครับผมแต่ พูดตรงๆว่าอย่าเพิ่งไปเข้าถึงมันนะครับผมยังไงก็ตามเรามาระวังนิดนึงนะเพราะว่าตัว holder นะครับผมมีจำนวนน้อยนะครับผมแล้วก็ระบบมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผมส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะครับของระบบก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีปัญหาจริงๆนะครับผมและแน่นอนที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่เข้าถึงมันนะครับผมแล้วก็พยายามพูดคุยตรงส่วนนี้นะในส่วนของ Terra นะครับผมก็มีปัญหาในส่วนของ การเข้าถึงนะครับผมก็คือบุคคลนะครับผมของบุคคล A นะบุกบ้านไปบุคคล B นะครับผมก็คือบุกบ้านเมียของดูคอนนะครับผมที่เกาหลีนะครับผมก็เรียกร้องให้ตำรวจมาช่วยปกป้องตัวเองนะครับผมแน่นอนที่สุดคนที่มีเงินนะครับผมก็มีประโยชน์นะครับผมในการเข้าถึงบางอย่างได้นะครับผมก็เป็นเรื่องนึงที่เป็น รูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับและความอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คงต้องดูดูคอนจะหนีออกนอกประเทศหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะแต่คิดว่าตอนนี้คงจะหนีออกนอกประเทศไม่ได้นะครับผมในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คิดว่ายังไงก็ตามนะในส่วนของคนที่ เข้าถึงเหรียญนะครับผมหรือปัญหาอะไรต่างๆนานานะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับผมส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณนั้นอาจจะพบเจอนะครับผมเป็นปัญหาที่อาจจะน่าหงุดหงิดใจไม่น้อยนะครับผมยังไงก็ตามนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมมีปัญหาอะไรสามารถที่เข้ามาพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมทั้งใน Telegram Twitter Facebook นะครับเข้าได้หมดเลยนะครับผมในส่วนหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมของพี่หนึ่งปรมินทร์ที่ได้พูดถึงนะครับผมก็คือส่วนของมีการช่วยเหลือนะครับผมในส่วนของ Binance นะครับผมแล้วก็ แน่นอนนะครับผมในส่วนของทางด้าน Central Exchange นะครับผมหรือ Exchange ต่างๆนะครับผมก็มีการพูดคุยนะครับผมแลกเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็มีการ พยายามผลักดันนะครับผมในส่วนของตัว Luna นะครับผม ยู เอส ที กับ Terra พอสมควรนะครับผมแต่แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมที่จะสามารถที่จะกลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับผมเรามาระวังกันสักนิดนึงนะครับผมไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมการเติบโตของตัวเหรียญนี่ก็มีอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม โอเค เรามาต่อกันนะครับผมในส่วนของตัวที่สองนะฮะ ช่องเราอินดี้ฮะเราไม่ลบครับเราไม่ลบเราไอ้นี่เลยนะครับในส่วนของอันนี้นะครับผมเป็นส่วนของอ่า จริงๆแล้วกดเป็นสองก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมในส่วนของ layer สามนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมงานนะครับผมที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนะผมเร่งไม่ได้เว้ย โอเคความเร็วที่เกิดขึ้น ในส่วน layer สองนะครับผมคุณสามารถทำกิจกรรมได้นะในส่วนของกิจกรรมนะมันมีอ่า Synthetix Synthetix นะครับผมของตัว Bounty นะครับผมคือ ไอตัว layer สามเนี่ยมันมีกิจกรรมมากมายนะครับผมที่คุณสามารถเข้าถึงได้นะเป็นอ่าเป็นกิจกรรมที่ เราสามารถที่จะร่วมสนุกกันได้นะครับผมก็มีส่วนของการ connect Twitter การ connect Discord นะครับผมแน่นอนมันไม่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการเข้าถึงนะครับผมแล้วก็อีกแน่นอนที่สุดนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีถ้าเราเห็นข้างบนนะครับผมมี Bounty นะครับผม Contest นะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นนะ Community ที่เกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปร่วมสนุกกับเขาได้นะครับผมรูปแบบขั้นตอนในการทำนะครับผมผมคิดว่าน่าทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเข้าไปสู่คอนตัว edit profile นะครับผม ยืนยันนะครับผมในส่วนของ identity นะครับผมโพสต์ใน Twitter ของคุณนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับก็ทิ้ง ยู อาร์ แอล ของคุณไว้นะครับผมวิธีการค่อนข้างง่ายนะครับผมในการเข้าถึงนะในวิธีการแค่นี้เองครับเราก็มีโอกาสได้รับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมในส่วนของ Discord ก็เชื่อมต่อ Discord ปกตินะครับผมก็ ยืนยันปกตินะไม่มีอะไรมากนะครับผมในส่วนนี้ก็ Connect ปกติไปเรียบร้อยนะครับผม ก็เราจะได้ตัวส่วนของบางส่วนนะครับผมแต่แน่นอนนะว่าบางอันเราทำไม่ได้สำหรับผมนะตัวส่วนของ Twitter Blue ผมใช้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแน่นอนตรงส่วนนี้ก็อาจจะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ iOS นะครับผมค่อยว่ากันนะครับผม รายละเอียดของตัวงานนะครับผม ถ้าคุณไม่ได้จำเป็นต้องลงทุนขนาดนั้นนะครับผมก็มาดูในส่วนของ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมในส่วนของ Connect เนี่ยที่เกิดขึ้นเราก็จะได้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ทำอะไรได้นะครับผมมันก็มีโอกาสในการเข้าถึง bounty ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะ เข้าถึงงานบางงานที่เป็นงานที่เราสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เอาประสบการณ์นั้นมาแลกเปลี่ยนนะครับผม แน่นอนที่สุดในตอนนี้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะเข้าถึงงานต่างๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนมีส่วนของ contest เพิ่มเติมนะครับผมหลายคนในส่วนนี้ผมไม่ได้ทำนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำตรง Optimism นะครับผมออกมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะส่วนนี้ตังค์ไม่พอนะครับผมก็รางวัลก็มีถึงสี่สิบเก้าดอลลาร์นะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เเราสามารถ ยกย้ายถ่ายเทเหรียญนะครับผม Optimism ได้นะครับผมแล้วก็ไปจัดการในงานอื่นส่วนอื่นได้นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในเสียงในส่วนนี้ครับผมที่เป็น contest นะจะมีกิจกรรมทำ meme contest มีกิจกรรมหลายหลากหลายส่วนนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับใครที่มีฝีมือด้านไหนก็ลองมาทำดูได้นะครับผมไม่ได้ยากจนเกินไปนะส่วนนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับส่วนของ layer สามนะครับผมที่เป็นกิจกรรมงานนะโอเคเรามาต่อกันอันสุดท้ายกันนะครับผม แค่อยู่จะ พอดีพรี อ่าแน่นอนสุดนะครับ ตอนนี้เราปรับแก้อยู่นะฮะ ในส่วนของแกมนะครับผมอ่าแกมไม่ได้เข้าช่วย Terra นะครับผม แล้วก็ Central Exchange ของเทรดไทยก็แห่ถอน Terra ออกนะครับผม อันนี้มา อินดี้นิดนึงนะฮะสำหรับการใครที่เข้าถึงนะฮะ เราจะ งงๆนิดหน่อยนะครับว่าเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโจเทรานะครับที่ Yahoo ได้ทิ้งโพสต์ไว้นะครับผมในส่วนแกมนะ ซึ่งผมก็เป็นคนชัดเจนนะครับผมไม่ค่อยลบในส่วนของที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้เป็นความสาระสำคัญในส่วนของผมนะที่ผมจะ ถ้าถ้ามันผิดพลาดผมจะตัด fake news ของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดตัวผมเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะว่าข่าวมันโดนอัปเดตมาแล้วก็พยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดนะครับผมซึ่งบางครั้งการ recheck อาจจะมีความผิดพลาดนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ในส่วนนี้ก็ปรับแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ fake news นะครับผม เพราะตัว แกมไม่ได้มีเข้าไปในส่วนร่วมนะครับผมในส่วนนั้นแล้วก็น่าจะเป็นตัว Yahoo ที่พยายามผลักดันนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราคงจะได้ทราบกันดีนะครับผมในส่วนของอนาคตต่อไปว่าส่วนของ Luna จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม เอ่อณปัจจุบันนี้นะครับผม เราได้ลองเช็คนะครับผม recheck หลายๆส่วนออกมาแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมว่าตัว Luna Terra น่าจะไม่ได้มีความ การเติบโตที่ดีขึ้นนะครับผมหรือจะรอดกลับคืนไปนะครับผมณปัจจุบันนี้ที่ราคาเหรียญก็มี การถดถอยลงนะครับผมพอสมควรเลยนะตั้งแต่ตอนสามคลิปเอ่อสองสองคลิปนี้นะผมต้องเป็นอะไรที่ต้องขออภัยเอเอ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวนะมีอะไรเพิ่มเติมอ๋อในส่วนของคลิปข่าวนิดนึงนะครับผมพูดถึงข่าวนะครับผมที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็อย่างที่พูดนะครับผม Bitazza นะครับผมอยู่การซื้อขายนะครับผมของตัว Luna กับ ยู เอส ที ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แน่นอนที่สุดว่าเขาพยายามป้องกันนะครับผมความการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับผมและมูลค่าของเหรียญที่มีการ ยก ทำงานผิดปกตินะครับผมต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมและแน่นอน Zipmex ก็ ถอนตัว Luna นะครับผมออกนะครับผมหากยังไงก็ตามนะส่วนของคนที่มีถืออยู่ครองอยู่นะครับผมก็ ระบบก็ยังยังไม่ได้กลับมาคืน คืน ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของ Gate ไอ โอ ก็จะมีรูปแบบที่พูดถึงนะผมของตัว Luna นะครับที่ crash เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับผมณปัจจุบันนี้ก็จะมีส่วนของการพูดถึงนะครับผมของจดหมาย ซี อี โอ นะครับผมที่พยายามบอกนะครับผมว่าสหรัฐก็มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมทำให้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับผมแล้วก็กระทบนะครับทุกภาคส่วนนะหุ้นเทคโนโลยีสินทรัพย์อื่นๆแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมซึ่งถ้าเราเคยผ่านสถานการณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับผมในสถานการณ์ช่วงนี้ก็น่าจะทำให้เรารู้สึกมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดนะครับผม ในการเข้าถึงนะครับรูปแบบต่างๆเนี่ย ในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ๆของตัว Zipmex ก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตนะครับผม ส่วนนัก Frontier นะครับที่อัปเกรดนะครับผมที่อัปเดตนะมีตัว ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม game sound ที่เพิ่มขึ้นโมเดลที่เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว เอ็ม เอ เอ ที่เขาพูดถึงนะครับผมในส่วนของรายละเอียดของตัว บี ยู เอส ดี นะครับผมที่มีการ ใส่ question เข้าไปได้นะครับผมก็ใส่ ใครอยากไปถามคำถามก็ไปถามได้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคำถามนั้นจะทันหรือเปล่านะครับผมในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับผม ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็คิดว่าหลายๆคนหลายๆฝ่ายนะครับผมน่าจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นนะผมก็คิดว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ตามนะครับ เราก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมเราก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องข่าวนี้มากนะเพราะอยากจะให้ทุกคนนั้นพยายามรักษาจิตรักษาใจตัวเองมากขึ้นนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมไม่อยากจะให้ทุกคนเครียดจนเกินไปนะครับผมหลายคนถามว่าไม่อยากเครียดแล้วทำข่าวทำแค่อะไรนะครับผมก็บอกเลยนะผมคือข่าวจะไม่ต้องรับรู้นะถ้าเราไม่รับรู้เนี่ยเราจะแทบไม่ไม่ทราบอะไรเลยนะครับผมมันเป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะในส่วนของ Patreon ของพี่มหาชัยนะผมก็จะพูดถึงเรื่องของของ ยู เอส ดี ที นะผมที่มีโอกาสที่จะ crash เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ maintain ระบบของ crypto dot com เหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะ ในส่วนของอ่าเดี๋ยวเพิ่งนะครับขออนุญาตในส่วนของ crypto dot com นะครับผมก็ Wonderverse ก็มีไปดูได้นะครับผมแต่แน่นอนในส่วนของราคานี้ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมนะครับผม อ่าฮะเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับผมมีอะไรอีกเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ นี่ขนาดเร่งสองยังถือว่าช้าอยู่เนี่ย ในส่วนของ Patreon อย่างที่ผมพูดถึงนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับผมแล้วก็ตลาดนะครับที่เกิดขึ้นนะสำหรับใครนะครับผมที่จะเข้าไปถือครองหรือจะเข้าไปซื้อนะครับผมในส่วนของ Repick นะครับผมมันมีจุดที่ ตอนที่ช่วงเวลาคนที่เข้าไปใน leverage นะครับผมหรือเข้าไปในตัว future นะครับผมก็อาจจะได้กำไรกลับคืนมามหาศาลบางคนได้ถึง เจ็ดแสนเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผมไม่ได้บอกให้ทุกคนทำตามนะครับผมแล้วอย่างน้อยสุดก็อันตรายพวกนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับผมยังไงก็ตามในช่วงเวลานี้ ยู เอส ดี ที ก็ได้กลับคืนมาสู่สภาพเดิมนะครับผมความปลอดภัยก็จะมากขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามระมัดระวังไว้มากที่สุดนะครับผมแน่นอนนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่มหาชัยพูดนะครับผมยังไงก็ตามผ่านอุปสรรคไปด้วยหัวใจนะครับผมแล้วก็คิดว่าทุกๆคนนะครับผมน่าจะผ่านพ้นทุกๆเรื่องราวไปได้นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับทุกท่านนะครับผมแต่คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ผมก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะ <coughs> ในส่วนของซูบารุนะครับผมก็มี การสร้างโรงงานนะครับผมรถยนต์นะครับผมที่ครั้งแรกในญี่ปุ่นนะครับผมในส่วนของซูบารุนะครับผมอ่านะครับในเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมตัวฟิลิปปินส์ จี ดี พี เพิ่มขึ้นนะครับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากไตรมาสแรกของตัว ที่ผู้นำคนใหม่เข้ามานะครับผม ส่วนสิ่งไม่มีอะไรแล้วขอดูหน่อยมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มี เดี๋ยวนะครับอ่าแบงค์เลสโดนแบนจาก YouTube อันนี้ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับผมส่วนนี้ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมขนาดนั้นอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมที่อีลอน มัสก์จะพูดถึงนะครับผมในส่วนของพยายามให้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาในการใช้งานนะครับซึ่งต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะมีการที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาใช้งานหรือเปล่านะครับผมในสัปดาห์นี้ก็มีข่าวพวกนี้แหละครับผมที่ไม่ค่อยมีความสาระสำคัญเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมมองว่าในส่วนของบริสจอนสันนะครับผมในส่วนของการที่มี agenda นะครับในการพูดคุยกับ ควีนอลิซาเบธนะครับคุณควีนอลิซาเบธนะครับผมแต่ก็ยังมองว่ายังไม่ใช่สาระสำคัญในส่วนนี้นะเพราะว่าในการเติบโตของ อังกฤษนะค่อนข้างที่จะมีปัญหาบางส่วนนะในส่วน Art Station สามารถเข้าไปถึงได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าถึงนะอ่าฮะในเวลานี้บอสไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้อันโดของผมเดี๋ยวจัดการอีกทีนึงณส่วนนี้ผมคิดว่ายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรในส่วนนี้เดี๋ยวก็มาพูดคุยกันอีกในคลิปหน้านะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมในเสียงที่อาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับผม